คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการเงินแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของคนเกิดวันพฤหัส หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับดูซิว่าในเรื่องของเสน่ห์ที่จะดึงดูดนะครับในเรื่องของการเงินให้มีความปังมากขึ้นนะครับทำอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นว่าให้ไปแต่งงานนะ <laughs> คือเป็นเรื่องของการที่คุณมองโลกในแง่ดีนะครับมองโลกในแง่บวกนะคือไพ่ขึ้นเป็นความแบบสวยหรูนะเป็นความสวยงามนะครับเป็นความสมหวังนะทำอะไรมันก็มีความสุขมีความรื่นเริงนะคือมันเป็นเรื่องของตัวตนของตัวคุณที่มัน มีความสุขอยู่แล้วอารมณ์ดีอยู่แล้วความอารมณ์ดีเนี่ยมันเหมือนการที่เราสร้างพลังงานดึงดูดเนี่ยทำคงไว้นะกับความรู้สึกแบบนี้ที่ดีนะมันเป็นการดึงดูดเงินทองเงินตราเข้ามาเยอะอยู่แล้วในช่วงนี้มันไม่ต้องไปสร้างเพิ่มนะครับไม่ต้องไปอะไรมากนักแต่คงความรู้สึกตรงนี้เอาไว้มันเป็นแรงดึงดูดที่มาสร้างเงินสร้างทรัพย์สร้างพลังงานดึงดูดที่ดีอยู่แล้วนะครับอ่ะดูซิว่าในเรื่องของการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นอ่าการลาออกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของโอ้โหไปขอทานนะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของความเครียดอืมอ่าไม่ใช่ว่าช่วงนี้คุณจะขอทานไม่ใช่ว่าจะไม่มีตังค์นะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของการหาโอกาสในเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็มีการแปรเปลี่ยนที่จะเกิดขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเนี่ยจะมีการจัดการและแก้ไขปัญหาอย่างไรในเรื่องของการเงินมากกว่าแล้วก็อะไรที่มันไม่ได้เนี่ยก็ปล่อยมันทิ้งไปนะครับแล้วก็ไปโฟกัสในสิ่งที่มันถูกต้องเพื่อที่จะสร้างเงินสร้างทรัพย์มากขึ้นการจัดการบริหารการเงินให้มันดีขึ้นมีความปังมากขึ้นก็อยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะจะมองให้เห็นโอกาสแบบไหนมากกว่านะครับมาดูช่องทางซิช่องทางการเงินนะครับช่องทางแรกไพ่ขึ้นในเรื่องความอิสระมีโอกาสในเรื่องของการทำงานพิเศษนะครับรับจ็อบเล็กๆนะรับจ็อบออนไลน์นะในเรื่องของการเกี่ยวกับออนไลน์ทุกทุกแขนงเลยนะการขายของออนไลน์การทำกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะงานฝีมือต่างๆเออไพ่ขึ้นอิสระคือสามารถทำได้ในช่วงนี้แล้วก็เกิดความปังด้วยนะครับอย่างซองต่อมาไพ่ขึ้นเกี่ยวกับคาเฟ่อืมก็มีโอกาสนะใครที่มีโอกาสจะลงทุนเกี่ยวกับสายคาเฟ่นะครับสร้างคาเฟ่เป็นของตัวเองหรือไปร่วมลงทุนกับเกี่ยวกับสายคาเฟ่ก็ช่วยได้นะก็ช่วยทำให้เกิดความปังมีเงินมีทองเข้ามารวมไปถึงการไปดีลธุรกิจนะในคาเฟ่ต่างๆเออก็จะมีโอกาสมีความปังมากขึ้นนะหากจะช่วงนี้จะนัดธุรกิจนัดคุยงานเนี่ยเออลองนัดร้านกาแฟดูก็จะมีโอกาสได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นห้าดาบอย่าไปยอมแพ้นะครับแล้วก็แก้ไขนะอย่ายอมแพ้ในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะหนักใจนะแต่ไพ่ขึ้นว่ามันสามารถจัดการไปได้ด้วยความสามารถของตัวคุณนะครับไพ่ขึ้นเดทนะความทุกข์ ขึ้นในเรื่องของรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนี่ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องต่างๆเนี่ยมันล้วนแล้วมันเกิดเหตุจากอนาสิ่งที่มันสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำนะในอดีตนะอนาคตเนี่ยมันก็ยังดีขึ้นได้จากปัจจุบันนี่แหละที่คุณเองต้องมีการจัดการแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้มันดียิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าจะจัดการไม่ได้ในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับโดยเจ้าไพ่จะ เพิ่มเติมอะไรอีกไหมดูซิ ให้ขึ้นเป็นในเรื่องของการรอคอยนะการจัดการเรื่องต่างๆให้มันดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ปรับใจตัวคุณให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมช่องทางการเงินมันก็เริ่มจะมีเข้ามาแล้วก็อะไรสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องค่อยๆจัดการแล้วแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะในเรื่องของรายจ่ายต่างๆอาจจะเอาอดเปรี้ยวไว้กินหวานไปบ้างในเรื่องของการปรับรายจ่ายนะครับปรับรายรับให้มันเหมาะสมให้มันดียิ่งขึ้นจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มพูนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภให้ขึ้นเป็นพระแม่ธรณีนะในเรื่องของพลังงานที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยปกปักรักษาแล้วก็ช่วยหนุนนำให้คุณเกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นนางมนสานะในเรื่องของพลังงานที่เออมันต้องมีบุญเยอะเหมือนกันนะหากใครทำบุญเยอะๆเนี่ยมันจะมีพลังงานที่เกี่ยวกับโชคลาภเข้ามาแต่ว่าหากใครที่เออมันเหมือนแบบไม่ค่อยได้ทำบุญในสิ่งที่มันผ่านๆมาแต่ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีบุญนะแต่เป็นจังหวะมากกว่าที่มันอาจจะได้ครึ่งๆกลางในเรื่องของโชคลาภอาจจะมีไม่ได้เยอะแต่ก็ให้คุณหมั่นทำบุญในห่วงช่วงปัจจุบันเนี่ยให้เยอะๆเข้าไว้ก่อนก็จะดีกว่านะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของการเงินนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระแม่ทุรคาเสริมการเงินเสริมความปังนะครับเสริมความสำเร็จเนี่ยลองไปไหว้พระแม่ทุรคาเสริมความแข็งแกร่งทางจิตใจนะครับสติปัญญาต่างๆในการ จัดการแก้ไขปัญหานะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นชูชกไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอกับพระแม่ทุรคานะครับก็จะช่วยหนุนนำให้เกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะไพ่ขึ้นย้ำเลยว่าลองไปขอดูนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นบริจาคเลือดแล้วก็ทำบุญถวายพระไตรจีวรนะกับพระภิกษุสงฆ์นะเขาก็จะช่วยในเรื่องของความปังในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความที่จะได้สิ่งที่คุณปรารถนาได้มากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการบริจาคเลือดเนี่ยก็เป็นการที่คุณได้ช่วยเหลือนะเหมือนเป็นการต่อชีวิตเมื่อคุณต่อชีวิตคุณก็จะได้ต่อเงินต่อทองนะเออได้เงินได้ทองได้ทรัพย์มากยิ่งขึ้นอันนี้มันเป็นเรื่องของพลังงานที่มันเกิดจากการสร้างบุญนั่นเองนะแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจดีเป็นพลังใจนะครับ